สวัสดีค่ะเพื่อนๆสต๊อปเองค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างค่ะคิดถึงจังเลย อืมวันนี้นะคะก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ฝนกำลังจะตก ตอนนี้ฝนจะกำลังจะตก แต่เมื่อตอนกลางวันแดดร้อนมาก ก็เลยวันว่างนะไม่รู้จะไปไหนก็เลยอยู่บ้าน ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมีสาวๆหลายคนนะที่ถามกันต่อไปเข้ามานะคะสำหรับ เคล็ดลับความขาวใสนะคะสำหรับพริตตี้เวลาไปทำงาน หรือว่าตัวต๊อปเองเวลาไปทำงานทำไมเวลาอยู่บนเวทีแล้วดูขาวใสบริ้งจังเลย วันนี้ก็เลยเดี๋ยวเอาเคล็ดลับดีๆที่ต๊อปใช้อยู่ทุกวันนะมาบอก ง่ายๆเลยนะคะ สำหรับเคล็ดลับนะคะนั่นก็คือ แทนแทนแทนอันนี้นั่นเองนะคะ จะบอกว่าพรีเซนเตอร์เขาแบบ น่ารักอ่ะอืมนี่ เคยเห็นกันหรือเปล่านะคะหน้าคุ้นๆใครไม่รู้ แต่ในรูปสวยกว่าตัว สวยกว่าตัวจริงอะ นะเนี่ยค่ะ อันนี้นะคะเป็น BB Stop ค่ะ หรือว่า BB Baby Blink นะคะที่ต๊อปใช้อยู่เป็นประจำทุกวันนะคะ ก็จะบอกว่า จริงๆแล้วที่ขาวนะคะ ตัวนี้ช่วยได้เยอะมาก โดยเฉพาะว่าเวลาเราไปทำงานพริตตี้ตามงานมอเตอร์โชว์เอ็กโปนะคะ เราต้องเพิ่มความขาวใสเข้าไป จะทาให้ดูนะคะ มันมีทั้งหมดสามสีด้วยกันนะจ๊ะ อันนี้นี่ เอาให้ดูเลยว่ามีสีอะไรบ้าง มีสีส้มนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อเบจค่ะ สีเบจนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ผิวคล้ำหรือว่าผิวไม่ได้ขาว ผิวสองสีอะไรแบบนี้นะคะ บางคนเนี่ยออบอกว่าตัวเองผิวไม่ไม่ได้ขาวทาพวก บี บี แล้วจะเป็นยังไงจะออกเขียวออกเทาหรือเปล่า ตัวนี้เหมาะสำหรับคุณโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นสีฟ้าค่ะ ตัวที่เราใช้อยู่ทุกวันนะ เพราะว่าเหมาะสำหรับคนผิวขาว หรือว่าผิวสว่างอยู่แล้ว ตัวนี้ก็จะยิ่งเพิ่มความความขาวใสด้วยนะ แต่ว่าต๊อบก็จะใช้ควบคู่กันกับตัวนี้สีชมพูนะคะ เพราะว่าตัวสีชมพูเนี่ยจะเป็นช่วยเรื่องขาวแล้วก็มี glitter ผสมอยู่ด้วยนะคะ นี่ก็จะทำให้เวลาที่เราไปทำงานนะโดนไฟโดนแสงไฟหรือว่าเวลาที่เราไปเที่ยวปาร์ตี้กับเพื่อนๆหรือทำงานตอนกลางคืนเนี่ยผิวเรามันจะแบบว่าขาวด้วยแล้วก็มีออร่าวิงวิงวิงบริงด้วยนะคะสองตัวนี้เนี่ย love มาก the best ค่ะ วันธรรมดานะคะตอนกลางวันเราก็จะใช้สีฟ้า เดี๋ยวจะมาทาให้ดูนะคะว่าทาแล้วมันขาวยังไง นะคะ จะบอกว่าทาง่ายมาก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 นะคะ ที่สำคัญนะคะ กลิ่นหอมเหมือนน้ำหอมเลย ชอบตรงนี้แหละนะคะเอาละทาเลยนะ นี่ผิวปุ๊บ แล้วก็เกลี่ยง่ายด้วยนะคะ พอเวลาเราอาบน้ำเสร็จแล้วก่อนจะออกจากบ้านนะคะ เราต้องเพิ่มความขาวใสให้กับเรือนร่างของเรานะคะ ห้ามลืมเลย บางคนนะคะ ห่วงแต่หน้าแต่ว่าไม่ห่วงผิวไม่ห่วงตัวค่ะ หน้าขาวตัวตัวดำอะไรอย่างงี้ ไม่ไหวนะจ๊ะ เห็นปะแป๊บเดียวซึมซาบเข้าสู่ผิว หอมมากนะคะ ทาแขนแล้วก็อย่าลืมทามือด้วย นี่ เป็นยังไงบ้างคะ ดูแบบ ใสขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เนียนด้วย ลองดู ไม่มีคราบ ไม่ทิ้งคราบเลย สุดยอดมาก เป็นไง ถ้าใครแบบชอบให้ขาวขาวขาวมากๆเลย คุณก็ทาซ้ำหรือว่าใช้เนื้อครีมเยอะหน่อย เมื่อกี้ต๊อบแบบไม่ได้ใช้เยอะนะคะ นี่เราเอาขาวๆทาอีก เพราะว่ามันทาง่ายอยู่แล้ว ไม่เสียเวลาในการทามากนะคะ บางคนถนัดตบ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 แบบนี้ก็ได้ สาวคนไหนขนเยอะก็ต้องตบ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 หน่อยค่ะ สาวคนไหนไม่มีขนก็ถูๆไปได้เลยแบบนี้ นี่ขาวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเห็นไหม ขาวใสมากอ่ะ เห็นปะ สุดยอด <laughs> เรื่องขาวไม่ใช่เรื่องยากนะคะ เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการหลายๆอย่างก็ช่วยคุณได้นะคะ ใครที่อยากจะได้ บอกเลยว่าตอนนี้มีมีมีขายนะคะ ตามร้านเครื่องสำอางที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะมีทั้งหมดสามสีด้วยกัน คุณก็ลองดูแล้วกันนะว่าผิวของคุณเนี่ยเป็นแบบไหน เหมาะกับสีไหน จะเป็นสีส้ม สีชมพู หรือว่าสีฟ้าแบบต๊อบก็ได้นะคะ ราคาไม่แพงด้วย บี บี Stop นี่ ถูกมาก เห็นแบบนี้นะคะ แค่ สี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง คุ้มสุดๆนะคะ ก็ วันนี้นะคะเลยเอาเคล็ดลับดีๆมาบอกนะสำหรับสาวๆที่อยากขาวใสง่ายๆแบบนี้นะจ๊ะ บี บี Stop ค่ะ หรือว่า BB Baby Blink ใครใช้แล้วเห็นผลดีชอบใจก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะจ๊ะเอาล่ะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ มีอะไรดีๆเราก็จะไม่ลืมที่จะมาบอกเพื่อนๆอย่างแน่นอน แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะเขาหิวข้าวแล้ว บ๊ายบาย